คือแบบ มันข้องใจจริงๆเว้ยโอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนพวกครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับการตามหา costume นะฮะต้องหา costume อัญมณีของอนุบิสให้ได้เว้ย แม่งข้องใจมากคือแบบ12,000แม่งเปิดได้แค่2เม็ดนะครับจริงๆถ้าเปิดได้สัก 3-4 เม็ดผมก็ว่าจะเติมอยู่นะ ไม่ข้องใจ <laughs> แม่งข้องใจเหมือนมันล็อกว่ะเหมือนมันล็อกนะครับผมโอเคมาถ้างั้นวันนี้ผมจะไปเริ่มสุ่มเลยนะครับผมอ่ะ ตอนนี้นะครับผมมีอัญมณีนะฮะมีอัญมณีอยู่2เม็ดนะฮะโอ้โห นี่เข้ามายังไม่ได้ล็อกอินเลยเหรอ ตอนนี้ก็คือผมมี costume นะครับอัญมณี costume อยู่2เม็ดนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่ผมไม่มีก็น่าจะเป็น ไว้อาชาแต่ว่า ไม่ได้อยากได้ <laughs> ไม่ได้อยากได้นะครับเพราะฉะนั้นข้ามเลย นะครับผม ผมถ้าเกิดว่าผมปิดตัวละครผมจะเอาอนุบิสนะฮะโอเค มา เริ่มจากของฟรีอุ้ยแหมของฟรีสักแจหนึ่งนะ อึ๊บ โอเคสักหน่อยนะ โอ้บานลูกโป่งโอ้โห บานลูกโป่งคือเปิดได้บนลูกโป่งนี่มันถือว่ามันเป็นของดี ชิ้นส่วนในมันมี costume คือมันก็มีโอกาสเปิดได้แต่โอกาสเปิดได้แม่งน้อยมากนะฮะถ้าเปิดแบบธรรมดาเพราะฉะนั้นมา50เพชรมาก่อนแล้ว เรื่อยๆครับGS 50เพชรอนุบิส พอก่อนพวกนี้คือตอนนี้ผมมีเต็มหมดแล้ว ไดลิสนะฮะขายทิ้งอย่างเดียวพวกนี้ ฮึบ ปากกา ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอามาทำไมแล้วคือผมอยากได้เม็ดอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย คำตัดสิน ฮึบ ปากกาโอเค ขอเม็ดอะ ขอเม็ด เม็ดหนึ่งนี่คือมูลค่า69 บาทนะฮะโอ้โหเอามาทำไม อนุบิสพอแล้ว ฮึบ ลูกบาศก์เพชรทุเรศ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย 2,000 ผ่านไป ไม่ได้เลยว่ะ ต่อครับผม เอามาหนึ่งสวย ขออีกสักเม็ดหนึ่งนะ 2,000 ละเม็ดผมยอมนะฮะ 2,000 ละเม็ดผมเอายอม คือแม่งครั้งที่แล้ว 12,000 แม่งไม่มาเลย 12,000 แม่งมา2 อัน โอ้โห ลูกบาศก์แตงโม50 เพชร50 เพชรนี่คือเปิดก็ไม่ได้อะไรนะครับเข้าทุนแต่อนุบิดอีกแล้ว 50,000 ทองนี่คือขาดทุนนะฮะ 50,000 70,000 ทองนี่คือขาดทุนได้ลิตรจ้า ปึ๊บ เม็ด สักเม็ดเถอะ คือผมจะไม่ไปเปิดแบบ10 เพชรอ่ะมันเสียเวลาโคตรๆเลยเว้ย มันก็มีโอกาสได้นะครับเปอร์เซ็นต์มันก็พอมันน้อยกว่าด้วยนะแต่ว่าอย่างว่าแหละครับมันเปิดได้5 ทีไงกับเปิดได้ทีเดียวเงี้ย จริงๆอ่ะถ้าให้เทียบกันนะ ผมว่าการเปิดแบบ10 เพชรอ่ะมันมีโอกาสได้สูงกว่าเพราะว่ามันจำนวนมันเยอะไง มา ตอนนี้นะครับก็คือ ได้เพิ่มมาอีก1 เม็ดนะฮะ มาต่อครับผม อาชาครับผม คือปากกาได้แท่งเดียวเองนะ มันข้องใจไง คือผมอยากได้อนุบิสไง ฮึบ เอาละ เฮ้ยมัน ไม่ออกเลยว่ะ เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ อ่ะ ลอง ไกอานะครับไกอาลูกรักนะ70 เพชร เฮ้ยคือจะ 8,000 เพชรมึงให้กูอันเดียวจริงเหรอ300 เพชรโอเค คำตัดสิน แพ็ค เอาปากกาโอเคอยู่ ก็ไม่ได้อยากได้แล้ว ปากกา โอเคตอนนี้นะครับผมโดนไป 6,000 แม่งออกมาเม็ดเดียวว่ะ โอ้มา คำพิพากษาคำตัดสิน โอ้โห แม่ โอ้โห <laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยเม็ดเหอะ เม็ดเหอะโอ้50,000ขาดทุนว่ะ ปากกาโอเค ปากกาครบแล้วครับผมตอนนี้มาแล้วอีกหนึ่งตัว <laughs> เอาดูเป็นแม่งออกมา11ใบว่ะโอเค รับอนุบิสนะฮะ ตัวต่อไปถ้าเกิดได้อีกกูก็เอาอาชาแล้วว่ะ มา100,000ครับผม มันแบบมันข้องใจมันแบบไอ้เชี่ยมันอะไรวะเนี่ย มึงล็อกไอดีกูเหรอวะ นี่กูเปลี่ยนวันมาสุ่มแล้วนะอ่ะมา คีมูลลูกรัก เป็นลูกรักที่ไม่ได้เอามาเล่นแล้วนะฮะตอนนี้สู้ใครก็ยากแล้วไดลิส ไม่ทันสายวิกนะครับอาชา อันดูเบส โอ้ย ไอ้ที่ 8,000 น่ะ 8,000 เพชรมันออกมาใบเดียว ปวดหัวเลยอะ ปวดหัว ไปต่อ ให้อีก10,000กูให้มึงอีก10,000นี่กูยอมเพชรลงจากแสนเลยนะเพื่อที่จะ จัดอะ คือเติมอะมันก็ได้แหละแต่มันไอ้เชี่ยมันไม่ได้ไงมันแบบ มันล็อกเฮียอะไรวะเนี่ย มันจะไม่ออกเลยวะ เม็ด บางคน10,000มันได้คอตูมแล้วโอเค มาหนึ่งนะฮะ มาขอไล่ไหลเลยเรื่อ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 ยเลย คำตัดสินครับผมเต็มบ้านไปหมดแล้วอนุบิส โอ้โห ขายกระจายเอ้ามาอีกหนึ่งสวยงามต่อครับ ยาวๆ ไป ไปคำตัดสิน โอเค ฮึบ เม็ดอะ เม็ด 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 โอ้โห ลองไปสุ่มแบบธรรมดาสัก 2,000 ไหม เดี๋ยวขอลองไปสุ่มแบบธรรมดาสัก 2,000 ดูนะครับ แบบ อ่ะ เรื่อยๆนะฮะ อาจจะช้าหน่อยนะครับผม อ่ะ อันนี้ผมจะไปแบบไวๆเลยนะ 20,000 30,000 20,000 คือถ้าสุ่มแบบ10เพชรแต่จริงๆมันได้กำไรเยอะกว่านะครับ เนี่ย 20,000 นี่เท่ากับถ้าเกิดว่าเราสุ่ม50เพชรนี่คือเราได้ตังค์ 200,000 เลยนะ ลูกบาศก์แตงโมโอเค โอ้โห ช้าเกิน มันต้องได้สักอันดิ โอ้โห อัญเชิญอนุบิสอะ คืออย่างที่บอกครับ อันนี้มันก็มีโอกาสออกแหละ ต้นซากุระ มาปล่อยเลทตอนได้ซากุระเนี่ยนะ ทุเรศว่ะ 20,000 นะฮะ ไม่ออกเว้ย แต่ถ้าใครที่อยากจะเก็บแบบว่ากล่อง พวกกล่องจี้เครื่องรางเนี่ย พวกเนี้ยเอาไปเปิดตามอีเวนต์นะครับ ให้มาเปิดแบบ10เพชรนะ เพราะว่า ถ้าเป็นแบบเมกาแจ็คพอตนะครับผม มันเป็นได้แบบ A บวกมาเลย ซึ่งอันนั้นอ่ะ มันจะไปสุ่มแบบไม่ได้อีเวนต์นะฮะ อันนี้ผมมาลองแบบธรรมดา 2,000 นะฮะ ลองดูว่าจะได้ไหมนะครับ ขอสักเม็ดหนึ่ง โอ้แต่แม่งต้องมีความพยายามสูงมากเลยว่ะ เพราะมันเยอะอะ 20,000 10,000 คือมันได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 อยู่แล้วนะครับ มันได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ถ้าใครจะเปิดหาทองนะฮะ กูว่ากูไม่ไหวว่ะ กูว่ากูไม่ไหวว่ะ ไดลิสนะฮะ คือถ้าเปิดแบบธรรมดา 1,000 เนี่ย มันก็มีโอกาสออกนะ แต่ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ ผมขอ 1,000 เดียวแล้ว ผมไปเปิดแบบเดิมดีกว่า นะ เสียเพชรเยอะแต่มันน่ารำคาญเว้ย โอ้ 50,000 สวย จี้เครื่องราง A ถึง S เปิดไม่ได้เครื่องรางอีเวนต์นะครับ โอเคที่เครื่องรางพรีเมียม โอเค ไป50เพชรต่อ กูไม่ไหวอะ โอ้โหพิพากษาอนุบิสพอก่อน ขอเม็ดนะครับปากกามาอีกหนึ่ง ผมยอมแบบเอ้ามาเว้ยเฮ้ย นี่ผมยอมแบบเพชรลงเลยนะ ผมไม่เคยปล่อยให้เพชรลงจากแสนเลยอ่ะ ปากกามาครับ ไดลิสนะฮะ ไดลิสครับ อ๋อ ไดลิส โอ้ย ผลึกง้อเหรอไม่ดีหรอก ถ้าไม่ใช่ของบาวอ่ะของบาวดีสุดนะครับของบาวเป็นคุมเต๋า 3% นะฮะ โอ้ยหมดไปแล้ว 5,000 5,000 ได้มา2เม็ดก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ดู มา ต่อครับ ผมขออีกสักเม็ด2เม็ดพอ คือผมเอาแน่นะฮะถ้าเกิดว่าไม่ได้นี้ผมก็คงต้องยอมไปเติมมาแหละ ยังไงมันต้องเติมอยู่แล้ว ขาดปากกาใช่ไหม ขาดปากกาอีกอันนึง ปากกาอีกอันนึงนะครับผมจะได้อาชา เต็มเต็มไปเลยครับผมเต็มคาราเบลแล้ว100,000มา อนุบิส ขอเม็ดอ่ะ ขอเม็ดอ่ะ เม็ดอ่ะ การ์ดเม็ดอ่ะ ใครจะว่ายังไงไม่รู้อ่ะกูหมดเยอะอ่ะไอ้เหี้ย รอบแรกหมดไป 12,000 รอบนี้อีก 18,000ครับผม 30,000 เบาๆ 30,000 ไม่ปิดอัญมณี <laughs> มา รออะไรล่ะครับ ไดลิสฮะ ขอเม็ดครับ โอ้โห300สวย ปากกาครับผมปากกาได้แล้วจบ อนุบิสนะฮะไม่ใช่จบนี่ฮะอีโวอาชาเรียบร้อยครับตัวใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ตัวใหม่มาแล้ว กายผลึกนะฮะ ที่เหลือคือ ขอเม็ดล้วนๆเลย จะได้เติมเบาๆหน่อย คือจัดอะต้องมาแล้วครับปากกามานะฮะเอ้ามาหนึ่งสวย สวยครับสวย สวยครับสวย อาชาพอแล้วกูได้ตัวมาแล้วโอ้300เพชร อู้ ดูของในคลังผมสิครับ400กว่าใบแล้วตอนนี้ 2,000 สุดท้ายครับ เอาทุเรียนจัดเลยตอนนี้กำลังแพงทุย ขอเม็ดฮะขอใบเม็ดอย่างเดียวตอนเนี้ย ทุเรียนมาอีกว่าเฮ้ย มันปล่อยเลทอะไรนักหนาเนี่ย ผมต้องการใบเม็ดอย่างเดียวฮะตอนนี้ คำตัดสินที่ไม่สมบูรณ์เอามาทำไมไม่สนครับ ขายทิ้งอย่างเดียวบอกเลยไม่รวมด้วย นะครับการขยะนะฮะ พันสุดท้าย ปากกา มาทำเพื่อ เม็ดอะสักเม็ด สักเม็ด โอ้50บันไดลิตเหรอ โอ้โห250เพชร ขอสักเม็ดแหละ ฮึบ อัญชา ฮึบ โอ้ ตอนนี้คือ 30,000 แล้วนะ 30,000 เพชรแล้วนะครับผม 30,000 เพชรนะฮะตอนนี้ได้ รับของมีค่าดูก่อนว่าได้เท่าไหร่นะครับผลประกอบการนะฮะ โอ้ 2,400อีก 2,000 ไป 32,000 ไปมา สักหน่อยมันต้องมาสักเม็ดเลยวะ โอ้โห คือสุ่มสุดแต่จริงๆอีเวนต์เนี่ย ไม่เคยหมดอะไรขนาดนี้ มีบอกว่าใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันแต่ 30,000 นะฮะ ตอนนี้คือ 30,000 เรียบร้อยไปแล้วนะครับอันนี้คือส่วนเกินนะฮะ เอ้ยมาใบหนึ่งเว้ยโอ้สวย เอ้ยซื้อ2ใบก็ยังสวยอยู่ ซื้อ2ใบก็ยังสวยอยู่ ขออีกสักใบหนึ่งถ้ามาอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งกูสุ่มอ่ะมา ถ้ามาอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งกูสุ่ม แต่ถ้าใน700นี้ไม่มากูก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> กูก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมไม่ไหวแล้ว คือเพชรมันจะลงจากแสนแล้วอะคุณ อันนี้คือ 32,000เกินไปแล้วนะ โอ้ โอ้ รับของมีค่ามาสุ่มต่อ <laughs> มันใจมันได้เว้ยไอเด็กคนนี้150มา3 2 3 3อันก็เอาฮึบ โอ้โหลูกบาศก์ โอเค ยอม <laughs> ยอมก็ได้เอ้ย ตอนนี้นะครับก็ 30,000 คือตีไปเลยตอนนี้คือ 33,000 ผลประกอบการคือ 33,000 แน่นอนนะครับยอมนะฮะไม่ไหวว่ะ เพราะว่าเพชรมันลงมา 90,000 แล้วนะครับไม่อยากให้มันลงน้อยไปกว่านี้นะฮะ โอ้โห 30,000 กับจริงๆ 30,000 เพชรกับเงิน500กว่าบาทเนี่ยมันก็ ถ้าเอาตามจริงนะเพชรมันหาง่ายไง <laughs> แต่บางคนเงินมันหาง่ายกว่านะครับผมแต่สำหรับผมเนี่ยเพชรหาง่ายกว่านะครับผมก็ ขอไปจัดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ เรียบร้อยนะครับจัดมา2ใบนะครับ2ใบก็138 บาทนะครับผม138 บาทก็จัดไปนะฮะอัญมณี costume อนูบิสนะครับผมอนูบิสนะไม่ใช่ผู้พิพากษานะครับผมจะจัดเป็น costume อนูบิสอ๋อเรียบร้อย ไม่จัดผิดนะ ไม่ผิดแน่นะวิ โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวดูผมไม่สนใจเลยเว้ยไอเนี่ย มาเปิดทิ้งเปิดกว้างอะครับผม มันจะอยู่ล่างสุดใช่ไหม ล่างสุดนะครับโอ้ยของใจเยอะไปไหนครับ ล่างสุด ถึงยังถึงยัง ถึงยัง ถึงหรือยังแล้วมันอยู่ไหนวะอ๋อมันเข้าไปแล้วเหรอ มันเข้าไปแล้วแน่นะ เข้าไปแล้วแน่นะวิเออเข้ามาแล้ว <sighs> โอเค นะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่าเรามีอนูบิสตัวเดิมอยู่แล้วนะครับอ่ะผมให้ดูนะครับถ้าผมมีตัวเดิมนะครับตัวเดิมนะ ตัวเดิมที่เป็นตัวนี้นะครับแล้วผมไม่อยากถอดอัญมณีนะครับเพราะว่า มันเสีย500เพชรไง มันเสีย500เพชรนะครับผมเนี่ยถ้าเราจะเลือกสะสมอัญมณีเนี่ย มันจะเสียทั้งหมด500เพชรนะครับผม ให้เราไปเลือกตัวนี้นะครับให้เราไปเลือกตัวนี้ ฮึบ สมุดภาพเดี๋ยวนะอัญมณี เข้าตรงไหนวะเดี๋ยวนะ เพิ่มช่องอัญมณี ฮึบ นี่ไง นี่ เห็นไหมครับ เราสามารถเพิ่มช่องสล็อตอัญมณีได้นะครับโดยเสีย100เพชรนะครับเสียเพิ่ม100เพชรนะครับผมก็คือสามารถ เปลี่ยนคือจะเรียกว่าเปลี่ยนก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า เราต้องมายัดไอตัว2เม็ดบนน่ะใหม่นะครับเราต้องมายัด2เม็ดบนใหม่เพราะฉะนั้น ต้องเลือกเอานะครับระหว่างเราจะเปลี่ยนอัญมณีนะครับหรือว่าจะเพิ่มสล็อตนะครับจริงๆเนี่ยให้เราอ่ะเพิ่มสล็อตแล้วเราค่อยไปถอดอัญมณีช่วงเวลาแบบว่าแผนที่ใหม่มา ช่วงแผนที่ใหม่มามันจะถอดแค่50เพชรไง มันจะไม่เปลืองเพชรนะครับผมแต่สำหรับผมอ่ะ กูมี2ตัวเว้ย <laughs> กูมี2ตัวกูจัดเลยครับผม เดี๋ยวนะ อันดับล่าสุดครับผมเนี่ย อัพไปเลยครับผม รออะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ฮึบ เอาตัวไหนอัพดีเอาตัวไหนอัพดีเนาะ เอาละนี่มัดไปละ1นะครับผมการเปิดสล็อตนะครับก็คือเอาพวกตระกูลS ในไอ S บวกนะครับผมมาอัพเพื่อเปิดช่องนะฮะ นี่ไง มึงไปเลยอาเธอร์2ตัวเนี่ย ฮึบเรียบร้อย ครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ ไปใส่สล็อตนะฮะ ไปใส่ช่องอัญมณีนะครับผม โอเค ชุดแต่งกายครับผม เรียบร้อย ใส่ตึ้ม มาแล้วครับผมผีอนุบิส <laughs> วู้ คืออนุบิสอ่ะมันก็ต้องเป็นตัวนี้แหละใครจะบอกว่ามันเป็นผีหมากับหลังอ่ะไม่ใช่เว้ยจริงๆตัวนี้คืออนุบิสนะฮะ มันไม่มีหรอกอนุบิสหน้าหล่ออย่างเงี้ย มันไม่มี จริงๆนะครับอนุบิสก็คือไอ้ผีหมานี่แหละก็คือเขาทำมาถูกแล้วเว้ยแต่หลายๆคนเห็นไปบูลลี่มันเป็นผีหมากับหลัง เฮ้ยแต่ผมว่ามันเท่ดีแต่ มันจะไม่มีขาเลย <laughs> มันจะไม่มีขาเลยเหรอโอ้โห โอเคก็โดยรวมๆนะครับผลประกอบการก็โดนไปทั้งหมด 33,000 เพชรนะครับ แล้วก็เงินอีก2เอ๊ะไม่ใช่นี่หว่า138 บาทนะครับผม138 บาทโอเค รับได้นะครับ รับไม่ได้ <laughs> ก็ต้องทำใจ <laughs> โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องท็อปเกมด้วยละกันนะครับผมยังไงก็ เอาไว้เจอกันคลิปรีวิวครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า